ค่ะ
เชิญทำค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่กับร้านครูดีไม่มีอบายมุขค่ะ
ไม่มีอบายมุข น้องยิ่งยิ่งคะต้องบอกเลยนะคะ ดูด้านนี้ เสื้อผ้าแต่ละชุดนี่สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าที่มาจากทางครูนะคะ คุณครูที่เขานำมาร่วมกุศลกับพวกเรานะคะ
ค่ะ
แต่ละชุดแต่ละชุดเนี่ยเป็นชุดทำงานของคุณครูเขานะคะ ชุดสวย
ค่ะ
50 บาทเท่านั้นเองนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ พี่น้องคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าแต่ละชุดนี่งดงามมากเลยแต่นี้เราลองไป
ค่ะก็เป็นชุดใส่ทำงานนะคะของคุณครูที่เข้ามาร่วมอบรมในโครงการครูดีไม่มีอบายมุขกับทางราชธานีอโศกนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งได้อบรมผ่านกันไปแล้วนะคะ หลากหลายรุ่นเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
คุณครูเหล่านี้พอเขาได้รู้จักธรรมะและไม่มีอบายมุขแล้วเนี่ยเขาก็สละส่วนเกินออกนะคะ เป็นชุดที่คุณครูเนี่ยเขาเรียกว่า F มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเราเห็นชุดอะไรสวยๆก็ซื้อมา F มาช้อปปิ้งออนไลน์มาค่ะ แต่พอเข้ารับการอบรมแล้วเนี่ยก็ได้รู้ว่าอะไรที่เกินความจำเป็นเราก็สละออกไปให้กับผู้อื่นได้ใช้ประโยชน์ด้วย
ถูกต้องค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของร้านนี้นะคะ
โอ้ ของ
ที่เราได้รับบริจาคมากับคุณครู ซึ่งไม่ได้มีแต่เฉพาะชุดทำงานผู้ใหญ่เท่านั้นค่ะ ก็ยังมีชุดเด็กๆด้วย เพราะคุณครูอาจจะมีลูกมีหลาน พอซื้อมาอะไรที่แบบเด็กโตแล้วไม่ได้ใช้ก็นำมาบริจาคต่อไป เป็นการที่แบ่งปันให้กับผู้อื่นเนี่ยได้ใช้กันต่อไปนะคะ
ค่ะต้องบอกว่าจากคุณครูที่เข้ามาอบรมกับพวกเรานี่แหละค่ะก็ได้เห็นถึงคุณค่านะคะต้องบอกเลยบางทีมันมีความหวงแหนเนาะในเสื้อแต่ละชุดเนี่ยก็เรียกว่ามันมีเขาเรียกว่ามันมีตำนานในแต่ละตัว
ค่ะ เอ็มคือดูแล้วเนี่ย เป็นเสื้อผ้าที่สภาพดีนะคะ บอกว่าบางชุดอะเป็นมือสองแต่บางอันเป็นมือหนึ่งที่ไม่เคยใส่เลย
ใช่ ใช
ไม่ได้เป็นผ้าแบบเก่าขาดหรืออะไรนะคะ
่
เป็นของใหม่ที่เรียกว่าสละของรักอะ
ค่ะ
สละของรักให้กับผู้อื่นได้ใช้ประโยชน์ต่อไป เพราะว่าอะไรที่อยู่กับเราถ้ามันเกินความจำเป็นแล้วเราไม่ได้ใช้อะนะคะ มันก็ให้คนอื่นที่เขาจำเป็นต้องใช้ดีกว่า
ถูกต้องต้องบอกว่า
ค่ะ
เสื้อผ้าพวกนี้บางทีซื้อมาเนี่ยแล้วก็จะรู้สึกว่าไม่อยากจะ เอาไว้ไหนมันมีความรู้สึกมันมีความทรงจำนะคะแต่
ถึงแม้ไม่ได้ใส่แต่ขอเก็บไว้ก่อน
ใช่แต่พอมาอย่างที่บอกหาว่าพอเราเรียนรู้เรื่องของธรรมะปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราสละออกไปเนี่ยมันจะได้กุศลมากกว่าได้บุญมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยได้เสื้อผ้าสวยๆนะคะจากครูนะคะที่มาอบรมกับเรานะคะแล้วแต่ละชุดเนี่ยราคาไม่แพงเลยค่ะน้อง
ค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดเดรสเขาก็จะคัดมาบางทีไม่ได้เป็นชุดทำงาน
ค่ะ
แต่เป็นแบบชุดออกงาน
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆนะคะ นี่แหละค่ะจากราคาทุนเนี่ย500 บาท อันนี้คือเกิน 50% นะคะ เหลือเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วตรงด้านฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ
เรียกว่าร้านนี้ราคาไม่เกิน100อยู่ที่ 50 บาทกับ
ใช่ใช่
100 บาทนะคะ
นี่อันนี้อย่างชุดนี้เนี่ยนะคะ จะสังเกตเห็นไหมคะว่าเป็นชุดที่ข้างในตัดเย็บอย่างดีเลยนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นเสื้อ
อันนี้ออกงานได้เลย
ออกงานได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นก็เรียกว่าเสื้อมียี่ห้อด้วยนะคะ ซึ่งราคาเนี่ย
บางทีซื้อข้างนอกอาจจะหลักพันเลยทีเดียวนะคะ
แพงแพงมากนะคะ ตรงราวนี้นี่น่าจะอยู่ที่ราคา50
ค่ะก็เป็นการแบ่งปัน
บาทเท่านั้นเองตัวนี้ 50 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าท่านใดนะคะที่อยากจะซื้อเสื้อผ้านะคะ
ก็
แล้วก็งบประมาณไม่มาก ก็สามารถมาดูที่นี่ได้นะคะ ที่บ้านราชธานีอโศกนะคะ ซึ่งเป็นงานตลาดอริยะนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันบ้างนะคะ ตรงบริเวณด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้าเด็กนะคะ
เสื้อผ้าเด็กค่ะ
เสื้อผ้าเด็กแต่ละชุดเนี่ยต้นทุนมีหลากหลายเลยนะคะ ก็จาก
10 บาทเท่านั้นเองค่ะเอ็
ใช ถ้าเกิดว่าใครมีเด็กเด็กๆนะคะ
ม เนี่ยแหละเนี่ยจูงลูกจูงหลานมาซื้อกันแล้วนะคะชุดละ
ใช่แล้วเสื้อผ้าแต่ละตัวเนี่ยเนื้อดีทั้งนั้นเลยนะ
10 บาทเท่านั้น เพราะว่าเด็กๆโตไวนะคะ
อย่างนี้ค่ะ
พอโตแล้วเนี่ยเราก็จะได้ให้เด็กๆคนอื่นได้ใส่กันต่อนะคะ
อย่างเช่นนี้นะคะ ก็เป็นผ้าเนื้อดีนะคะ
น่ารักเลย
แล้วก็เขาเรียกว่าดีไซน์เนี่ยน่าจะเป็นดีไซน์ห้างนะคะ แล้วก็นำมา บริจาคแล้วก็ร่วมกุศลกับพวกเรา ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่ได้เห็นนะคะว่าการที่เรามาเสียสละแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผู้รับก็ได้ประโยชน์ผู้ให้ก็ได้ประโยชน์ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวมาถามผู้ที่มาจับจ่ายซื้อสินค้ากันดีกว่าค่ะ แม่ขออนุญาตนะคะท่านค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์พูดคุยนิดนึงค่ะ ตั้งใจมาซื้ออะไรคะวันนี้
มาซื้อเสื้อผ้าค่ะ
โอ้ มาแล้วรู้จักร้านตลาดอริยะเนี่ยนานหรือยังคะ
โอ้ นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ นานแล้วค่ะ
อืม
3 ปี 4 3 ปีกว่า รู้จักแม่
โอ้ รู้จักแม่แม
ค่ะมีแม่แหม่มสวีทแม่พาแม่ติ๋ม
่ อ๋อรู้จักบอกต่อๆกันมาเนาะ
รู้จัก ค่ะ
ค่ะ
มาบ่อยเลยสนิท <chuckles>
มาบ่อยค่ะ แล้ววันนี้เป็นไงคะ ได้มาร้านครูดีไม่มีอบายมุขมาเห็นเสื้อผ้าสวยๆนี้แล้ว ตั้งใจซื้ออะไรไปบ้าง
ที่ตัวเองใส่ได้ค่ะ
อา
ที่ชอบค่ะตั้งใจ
ค่ะตอนนี้ถูกใจเยอะเลยนะคะ
ใช่ <laughs> ถูกใจ
ค่ะแล้วเราเห็นเสื้อผ้านี่เป็นยังไงคะ มีแต่ผ้าแบบเนื้อดีๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าโอ้โฮมาขายแบบถูกมาก
สวยมาก สวยมากค่ะ ถูกใจค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ราคา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของร้านใช่ไหมคะน้องยิ่งยิ่งว่า ถ้าเกิดสินค้าในนี้ยังมีอยู่ เรามีทั้งหมด 3 วันนะคะ ก็คือวันที่
ค่ะ
13 14 15 นะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้รู้ว่าจะไปไหนในช่วงปีใหม่นี้ก็แวะมาที่บ้านราชธานีอโศกนะคะ เรายังรอท่านอยู่ที่นี่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นวันครอบครัวนะคะ มากันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ มีสินค้าให้ทั้งรุ่นผู้ใหญ่แล้วก็รุ่นเด็ก รวมทั้งเรามีน้ำตกสถานที่ธรรมชาตินะคะ ให้ได้มาพักผ่อนหย่อนใจกันค่ะ จากวันนี้ตอนนี้เราสองคนนะคะ ก็มาพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศร้านครูดีไม่มีอบายมุขนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับไปที่สถานี แล้วไปรับชมร้านค้าอื่นๆกันต่อค่ะ
ค่ะ